นายกโสภา มีสัมฤทธิ์รับรางวัลเกียรติคุณ ผู้นำท้องถิ่นดีเด่นแห่งปีประจำปี 2567 สาขาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน เมื่อวันศุกร์วันที่ 22 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมกองทัพอากาศกรุงเทพมหานคร นางโสภา มีสัมฤทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงเข้ารับมอบรางวัลเกียรติคุณผู้นำท้องถิ่นดีเด่นแห่งปีประจำปี 2567 สาขาพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในงานมอบรางวัลประจำปี 2567 โครงการ1ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย สถาบันพัฒนาศักยภาพท้องถิ่น นางโสภา มีสัมฤทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงกล่าวว่ารางวัลเกียรติคุณผู้นำท้องถิ่นดีเด่นแห่งปีประจำปี 2567 เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆภาคส่วน คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลทุกคนทั้งนี้รวมถึงกลุ่มองค์กรต่างๆทีมจิตอาสาทุกๆท่าน ที่ร่วมมือกันทำงานประสานงานกันด้วยดีทำให้ได้รับรางวัลในวันนี้ขอขอบคุณจากใจนายกจอย Street news ทีมข่าวภูมิภาครายงาน